ไม่เขาไปยืนนี่
วันนี้มานี่
มันจะนอนแล้ว ตัวเบลูเลยอ่ะ เนาะตัวเบลูเลยเนาะ
พี่เลให้ตัวนี้สิพี่เล ให้ตัวนี้ พี่เลมุดไปเลย
อ๋อมันก็ได้
วันนี้น่าจะได้กินไหมพี่
ขอแลกไข่ก่อน ให้เห็นแรกข้างหลังด้วยนะ
พี่เลโยนลงไปเลย แม่โยน โยนไปเลย โยนไปเลยลูก
พี่โบ๊ททำไมเอาไว้หัว
คือ
ถ่ายรูป